สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ ผมจะพาท่านสมาชิกนะครับไป explore หุ้นในกลุ่มธนาคาร สาม ตัวใหญ่ๆนะครับ ก็มี K-Bank นะครับ มี เอส ซี บี แล้วก็ บี บี แอล นะครับ เราจะไปดูว่าหลังจากที่ประกาศงบไปแล้วเนี่ยนะครับ หุ้นมันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ กราฟทางเทคนิคเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะไปลงทุนตัวไหนเนี่ยนะค่อนข้างจะได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับใน สาม ตัวนี้นะครับ หุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับ Market Cap ใหญ่ๆก็มีอยู่ สาม ตัวอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ มี เอส ซี บี นะครับ บี บี แอล แล้วก็มี K-Bank ผมให้ดูดู บี บี แอล ก่อนแล้วกันนะครับ งบตั้งแต่ปี ห้าเก้า จนถึง หกสอง ที่เขาประกาศไปแล้วเนี่ยครับกำไรต่อหุ้นของเขาเนี่ยค่อนข้างทรงตัวนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด บาทนะครับ ล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ดหก นะครับ อัตรากำไรสุทธิคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมา สี่ ปีติดแล้วนะครับ พี อี อยู่ ห้าจุดห้าสี่ นะครับ พี บี วี ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ปันผลอยู่ หกจุดเจ็ดสาม ก็ถือว่า หนึ่ง ปันผลดีนะครับ เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง นะครับ เทรดต่ำกว่า book value นะครับ แล้วก็ พี อี ต่ำกว่า สิบ ก็ถือว่าถูกเช่นเดียวกันนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ K-Bank นะครับ K-Bank เนี่ย กำไรต่อหุ้นของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก บาทนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันก็คือค่อนข้างทรงตัวนะครับ อัตรากำไรสุทธิคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็อยู่ สิบเก้า นะครับ ถึง ยี่สิบสอง นะครับ ล่าสุด ยี่สิบจุดเก้าสาม ก็ถือว่าค่อนข้างทรงตัวเช่นเดียวกันนะครับ พี อี นะฮะ ห้าจุดสองแปด นะครับ พี บี วี ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ใกล้เคียงกับ บี บี แอล ทีเดียวครับ ปันผลอยู่ ห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่ำกว่านิดหน่อยสำหรับเทียบกับ บี บี แอล นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยนะฮะ เอส ซี บี เนี่ยครับ ใน เอส ซี บี เนี่ยกำไรปี ห้าเก้า นะฮะ กำไรต่อหุ้นอยู่อยู่ สิบสี่ บาทต่อหุ้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีการลดลงเรื่อยๆ เหลือ สิบสอง สิบเอ็ด นะครับ ล่าสุดอยู่ สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเทียบว่า สาม ปีตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสอง เนี่ย ก็ค่อนข้างคงตัวนะครับ ไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญอะไรนะครับ อัตรากำไรสุทธิคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ปี ห้าเก้า นี่จะเยอะหน่อยฮะ ยี่สิบเก้า นะครับ หลังจากนั้นก็ลดลงมา ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบสาม ในปี หกสิบเอ็ด แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ยี่สิบสามจุดหนึ่งสอง ในงบปี หกสิบสอง นะครับ พี อี อยู่ ห้าจุดเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ พี บี วี ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ปันผลสูงทีเดียวครับ เก้าจุดหนึ่งสอง นะครับ นั้น อะไรดีกว่าในแง่งบการเงินเนี่ยนะครับ ผมก็ดูว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย บี บี แอล ก็ดูจะเหนือกว่านะครับนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือกำไรต่อหุ้นของเขาค่อนข้างคงตัวทีเดียวนะครับ อัตรากำไรสุทธิก็ค่อนข้างคงตัวนะครับนะเรื่องของ พี อี กับ พี บี วี เนี่ยสามตัวนี้จะคล้ายๆกัน ผมคิดว่าคงกินกันไม่ลง แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ ปันผลเนี่ยนะครับ เอส ซี บี จะปันผลเยอะเยอะกว่าเยอะกว่า สอง ตัวที่ที่ผ่านมานะครับ คือ เก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณานะครับว่า เฉพาะ งบการเงินที่เราจะลงทุนตัวไหน แต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบเราจะไปดูงบการเงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องดูกราฟทางเทคนิคประกอบเสมอนะครับ ผมให้ดู บี บี แอล ก่อนนะครับ บี บี แอล เนี่ยนะครับ ตอนที่ตลาดลงแรงๆเนี่ยก็ลงกับเขานะครับนะ แล้วก็ลงตกมาอยู่ในโซนสีแดงนะฮะ คือลงมาเนี่ยอยู่ในโซน ศูนย์จุดสองสาม ลงมานะครับ ก็คือต่ำกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มี rebound ขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่ ข้ามไปอีกหนึ่งโซนก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับนะฮะ แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือว่าอะไรครับ ต้องหนึ่งก็คือว่าเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้เป็นกราฟมันนะครับ เส้นสีเหลืองคือเส้น ยี่สิบ มันนะฮะ มันตัดเส้น ห้าสิบ มัน ตัดเส้น เก้าสิบ มันเรียบร้อย เหลืออยู่เส้นเดียวที่จะตัดลงมาแล้วมี dead cross ก็คือเส้นสีเขียวเนี่ยตัดเส้นสีแดงก็เป็น dead cross นะ แต่ตอนนี้ภาพยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ภาพยังไม่เกิดขึ้น worst case scenario จริงๆ เป็นไงครับ มันแท่งเทียนถัดไปเนี่ยมันลงนะครับ มันลงก็คือว่ามีการปรับตัวลงแล้วก็ลงมา test จุดต่ำสุดที่เขาเคยขึ้นไป ก็คือประมาณ ห้าสิบเก้า บาท ก็ประมาณ หกสิบ ตีเป็น ตัวเลขกลมๆประมาณนี้ครับ แล้วก็คงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้นะฮะ ถ้าดูเทียบกับสินทรัพย์ที่เขามีนะครับ เทียบกับราคาเทียบกับ พี อี ฮะ พี บี วี ต่างๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า หุ้นที่ตกลงอยู่ในโซนสีแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่สามารถลงทุนได้นะครับ สามารถลงทุนได้ แล้วมองในแง่ของสินทรัพย์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ K-Bank เป็นยังไงนะ K-Bank เนี่ยจะ แท่งเทียน สุดท้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะของเป็นแท่งสีแดงนะ เมื่อกี้เป็นแท่งสีเขียว นี่เป็นแท่งสีแดงเห็นไหมครับ แล้วตกอยู่ในโซนเดียวกันนะฮะ เช่นเดียวกับ บี บี แอล นะครับนะฮะ จุดต่ำสุดที่เขาลงได้เนี่ย เคยลงประวัติศาสตร์มาเนี่ย ก็เป็นแนวรับสำคัญทีเดียวอยู่ประมาณ สี่สิบ บาท ตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับ ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับถ้าตกลงมาอยู่ในโซนเนี้ย ผมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ถ้ามันเป็นหุ้นที่เป็น Big Cap นะครับ เป็นหุ้นที่มีบริษัทที่เขาแข็งแกร่งนะครับ ถ้าตกลงอยู่ในโซนสีแดงเนี่ย ส่วนตัวแล้วจะลงทุนได้นะฮะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่ามันลงมาแล้วมันไม่ยอมขึ้นไปสักที ก็คือว่ากินเวลาค่อนข้างยาวนานนะครับ ก็คือลงมาแล้วมันไซด์เวย์อยู่ค่อนข้างนานกว่าจะขึ้นเนี่ยนะ หุ้นในกลุ่มนั้นก็จะเป็นหุ้นขนาดกลาง หุ้นขนาดเล็กนะครับ แล้วหุ้นที่มีมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องต่างๆ คือกว่าจะ reverse กลับไปเนี่ยนะครับ มักจะใช้เวลานานมากนะครับ แต่ได้หุ้นบางตัวที่เป็นตัวใหญ่ๆ Big Cap ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จริงๆบริษัทเขาก็ไม่ได้แย่อะไร กำไรกำไรต่างๆก็ยังคงมี ปันผลก็ใช้ได้นะครับนะ พี อี ก็ต่ำนะครับ book ก็ book value เนี่ยก็เทรดต่ำกว่า book value เวลาเราลงทุนระยะยาวเราต้องมองอย่างนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนี่ก็คือตัว เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี นี่จะตกลงมาอยู่ในโซนเดียวกันเห็นไหมครับคือหลุด ศูนย์จุดสองสาม ลงมาเนี่ยจุดที่เป็นแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ คือลงต่ำกว่าเขาเลยนะในเทียบกับสองตัวนั้นนะครับที่สำคัญคือตรงนี้ครับ เส้นสีเขียวตัดเส้นสีแดงเรียบร้อยนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนี่คือ Dead Cross นะการเกิด Dead Cross เนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่าระยะยาวไปเนี่ยการฟื้นตัวของของหุ้นเนี่ยครับจะช้ามากนะครับแล้วก็กินเวลานะครับทีนี้เอาล่ะทั้งสามตัวเนี่ยผมวิเคราะห์อย่างนี้ครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นจุดที่เขาพีคมาเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ย สองพันสิบสาม จะเป็นจุดที่เขาพีคทั้งนั้นนะครับหลังจากนั้นก็มีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สัมพันธ์กับ อัตราดอกเบี้ยนะครับที่มีการปรับอัตราดอกเบี้ยคืออัตราดอกเบี้ยเป็นขาลงมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของรายได้อะไรต่างๆเนี่ยของในกลุ่มของธนาคารเนี่ยก็พึ่งอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ดอกเบี้ยก็แทบจะไม่มีนะฮะนะน้อยมากแล้วก็ในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ยก็มีวิกฤตของโคโรนาไวรัสณตอนนี้นะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่างๆเนี่ยคงเป็นไปได้ยากครับนะคงจะเห็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อเมื่อเศรษฐกิจกลับมารันได้เหมือนเดิมนะครับ จี ดี พี เป็นบวกนะครับนั้นโอกาสที่จะเพิ่มดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยจะกลับไปเป็นขาขึ้นเนี่ยก็คงต้องใช้เวลานะครับนะวิกฤตแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้ระยะเวลามันจะใกล้ๆกันนะครับอย่างเช่นตอนนี้ จุดพีคของเขาเนี่ย สองพันสิบสาม นะผ่านมาประมาณเจ็ดปีนะครับก็เกิดวิกฤตอย่างนี้ครับราคาหุ้นก็แทบจะกลับลงมาอยู่ที่เดิมเลยก็คือจุดต่ำสุดที่เคยขึ้นนะฮะนะฉะนั้นเนี่ยโอกาสลงทุนที่จะได้รอบอีกหนึ่งครั้งนะรอบยังไงครับก็คือรอบตั้งแต่เหมือนมีวิกฤตปี สองพันเก้า นะครับเราซื้อไว้แถวๆนี้แล้วก็รอไปขายอีกถ้าถามว่าระยะ กี่ปีนะครับอย่าง สองพันเก้า มาถึง สองพันสิบสาม เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสี่ปีนะฮะนั้นผมคาดเดาว่าถ้าราคาหุ้นมาตกอยู่ในโซนสีแดงตรงนี้ครับแล้วมันจะขึ้นเป็นรอบใหม่นะครับแล้วก็ทำฐานก่อนเนี่ยนะน่าทำฐานนี่คงไม่ได้ใช้เวลาสั้นๆนะครับผมว่า หนึ่งถึงสอง ปีนะครับก่อนที่ดอกเบี้ยจะเป็นขาขึ้นแล้วก็หุ้นมันกลับไปที่เดิมเนี่ยคงใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงห้า ปีอย่างน้อยนะครับฉะนั้นถ้าใครนะครับ นะคิดว่าปันผลสูงนะเทรดต่ำกว่า book นะครับ พี อี ถูกนะครับนะแล้วก็มีเวลาที่จะถือหุ้นได้ สามถึงห้า ปีเนี่ยผมแนะนำสามธนาคารนี้เลยนะครับนะซื้อถือไว้แล้วก็ รอปันผลรออะไรไปเรื่อยๆระหว่างนั้นไปนะครับนะรอถึงจุดพีคนะครับดอกเบี้ยกลับเป็นขาขึ้นเรื่อยๆเศรษฐกิจกลับมาดีนะครับ จี ดี พี ขึ้นมาเป็นบวกเป็นบวกเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าแบงก์มาแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวใน sector ในตลาดที่ Market Cap ใหญ่นะครับนะถ้าพอๆกับกลุ่มพลังงานนะพลังงานนี่จะเยอะกว่าเขาหน่อยนะครับฉะนั้นเนี่ย เป็นข้อพิจารณาที่มีความสำคัญนะครับถ้าเห็นว่าข้อมูลดีนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งไปให้คนที่ท่านรักนะเพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลในการลงทุนนะในกลุ่มสามตัวนี้นะครับก็สุดท้ายแล้วก็ ขอขอบคุณท่านสมาชิกที่รับฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ